ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา คาราบาวสนับสนุนคนไทยสานฝัน ต่อยอดสร้างอาชีพ และมีผู้โชคดีจากทั่วทุกภาค ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทย ก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีกับคาราบาว เพียงแค่เขียน บีบ ส่ง มาที่ตู้ปอนอสอง บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด คุณนิคม โพยา จากจังหวัดชัยนาท
Baodang จับจริง แจกจริง ผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนี้ กับ Baodang ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
เฮ้ยเฮ้ยน้องไม่ต้องทำเป็นเล่นไปคุณไปทำอะไรมาเนี่ยช่วงนี้คุณดู firm ขึ้นนะเนี่ย
นี่ช่วงนี้พยายามลดน้ำหนักอยู่เขาเรียกว่าทำ ไอ เอฟ
ทำ ไอ เอฟ เหรอ
ไอ เอฟ เออทำแบบว่าเขาเรียกว่าเวลาแบบเราเว้นช่วงในการทานอาหารทาน
ไอ เอฟทำไงอ่ะ เขามีชื่อสั้นๆเรียกไหม
เรียก fasting ไง
ไอ
fasting อ่าเหมือนแบบว่าเราทำแบบสิบหก
fasting ยังไง
แปดใช่ไหม
สูตรปุ๋ยหรือยังไง
ไม่ใช่สูตรปุ๋ยนี่มันสิบหก สิบหก ศูนย์ สิบหก แปด สิบหก แปดก็คือเว้นไม่ทานอาหารสิบหกชั่วโมงทานได้แค่ช่วงแปดชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ ไอ เอฟเขาทำกันอย่างนี้หรอกเหรอ
เออ ใช่คุณเคยทำไหม
เฮ้ย ไอ เอฟ อะไรเนี่ยผมก็ทำนะตั้งแต่ผมรู้จักพวกแอปพลิเคชันขายของเนี่ยโอ้โห
คุณทำยังไง อ่า
ไอเนี่ยนะ F ไม่หยุดเลยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อยิ่งแบบว่ามีโค้ดนะผมไล่เก็บเพลินมากเลย
เออ อ่า เออเก้าเดือนเก้า แปดเดือนแปด สิบเดือนสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด
F I เนี่ย F ลวดเลย
และไอ้มันนี่ของยูเนี่ยยังเหลืออยู่ไหม
เออ เกลี้ยงหมดแล้ว
เย่
ไอ เอฟ เหมือนกันไหม
ไอละปวดเฮดไอละกุ้มฮาร์ด มาอยู่กับคุณเนี่ย พูดถึงเรื่องที่มันมีประโยชน์กับคุณผู้ชมกันดีกว่ากับนี่เลยกิจกรรม Baodang ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
Baodang ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา ม เครื่องดื่ม CARABAODANG ราคาสิบบาทเท่าเดิมยืนหยัดเคียงข้างคนไทยและช่วยคนไทยต่อยอดสร้างอาชีพกับรางวัลที่แจกกันทุกวันแจกยาวๆกันจนถึงสิ้นปี
ของรางวัลในปีนี้นะคะนี่เลยค่ะรถมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้า จำนวน สองร้อย คันนะคะและนอกจากนี้ยังแจกทองมูลค่า หนึ่งล้านบาทอีก เจ็ด รางวัลรวมรางวัลทั้งหมดมูลค่าสิบเจ็ดจุดแปดล้านบา
สิบเจ็ดจุดแปดล้านบา ท กติกาก็ง่ายแสนง่ายนะครับแค่เขียนบีบส่งครับฝา CARABAODANG ให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ฝาคาราบาวคันโซให้เขียนคำว่าตับ <laughs> แล้วตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์นะครับส่งกันมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือกล่องรับฝาที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการครับ
แจกกันต่อเนื่องทุกวันเพราะว่าเดินทางมาถึงรถมอเตอร์ไซค์คันที่
ครับ
แปดร้อยสามสิบสอง แล้วนะ
เฮ้ยเผลอแป๊บเดียวอ่ะ
เผลอแป๊บเดียวเองนะคะเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันนี้จะเป็นของใครอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดอะไรไปลุ้นกันเลย โกยเลยค่าสูงๆเลยพี่กระจายความโชคดีกันไป
น้องใบตองที่เห็นอยู่เนี่ยที่กระจายปลิวขึ้นไปเนี่ยนี่คือความหวัง
ค่ะ โอ้โห
ของคนไทยทั้งประเทศที่เขาร่วมสนุกกับแคมเปญของเรานะครับ
รอลุ้นกันว่าวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรอกันแบบนี้ทุกวันและเขาก็แจกกันต่อเนื่องทุกวันเช่นกัน
ใช่ และได้ผู้โชคดีแล้วครับผู้โชคดีก็คือคุณพัฒพงษ์ ปัถาวโรจากจังหวัดหนองบัวลำพู ยินดีด้วยนะพี่น้องครับย้ำกันตรงนี้คาราบาวเขาจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ไปแล้วกว่าแปดร้อยคันและทองล้านอีกสิบคน
ค่ะ อืม
ผู้โชคดีเนี่ยเขาอยู่จากทั่วทุกภูมิภาคจริงๆ
ค่ะ
เรียกได้ว่าแหมถ้าทำถูกกติกาแล้วมีโอกาสเป็นผู้โชคดีแบบนี้มันก็ดีแสนดีใช่ไหมล่ะแล้วกติกามันก็ง่ายแสนง่ายก็คือเขียนบีบส่ง
จ้ะ
มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับไม่แน่ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ
ใช่แล้วรีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะทุกคนค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนกติกากันว่าทำยังไงถึงจะเป็นผู้โชคดี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด